ขาวตั้งที่เพิ่นตั้งขึ้นไป ใส่แปะอกไก่ครับเป็นเหล็กนิ้วคูณ2นะครับนิ้วคูณ2นะครับ แล้วก็ตัวจันทันนะครับตัวจันทันหรือว่าตัวสญัวนะครับ
ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับแทนทีวังให้นะครับอยู่ในช่องสาวอินดีวิถีบ้านหน้านะครับเมื่อนี้ผมก็มีโอกาสนะครับได้พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาเบิงบ้านสไตล์โมเดิร์นอีกหลังหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบ้านที่กำลังยกโครงนะครับยกโครงมุงหลังคานะครับเป็นบ้านที่บ่ทันเสร็จสมบูรณ์นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับบ้านหลังนี้นะครับ
สิเป็นเหล็ก
ก็เป็นบ้านที่มีหลังคา2 step นะครับก็คือว่ามี ตัวบ้านกับชายคาด้านหน้านะครับบ้านหลังนี้ก็มีความกว้างอยู่7 เมตรนะครับมีความยาวอยู่ที่14เมตร50นะครับ มีความกว้างอยู่7เมตรนะครับมีความยาวอยู่14เมตร50เซนนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งเสากันเลยครับไปเบิ่งฐานหลากก่อนนะครับฐานหลากตอนนี้เพิ่นก็ใส่เสาหนาหานะครับเป็นใส่เสาหนาหานะครับเสาหนาหานี่ เป็น เสาหนาหานี่เป็นสิเป็นมุกมาหนาบานนะครับ3ต้นสิเป็นเสาหนาหานะครับถัดไปตัวบานก็สิเป็นเสาหนาหกนะครับเสาทั้งเบิดก็สิมีอยู่15ต้นนะครับ มีเสาอยู่15ต้นนะครับ ทางล่างนะครับเพิ่นก็สิเทคานนะครับเทคานแล้วก็เทพื้นไว้นะครับเทคานแล้วก็เทพื้นไว้นะครับ ทางมุกที่ยื่นออกมานี่ครับจากตัวบ้านนี่ก็สิมีความยาวอยู่4เมตรนะครับเพิ่นสิมีความยาวอยู่4เมตรนะครับ ถัดมาตัวบ้านนะครับถัดมาตัวบ้านนี่เพิ่นก็สิยกพื้นเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับเป็นบ้านอีกระดับหนึ่งนะครับมี ระดับหนึ่งก็คือว่ายกพื้นขึ้น20เซนนะครับก็คืออิฐก้อนหนึ่งนะครับเป็น2ขยักนะครับเป็น2ผักนะครับ ความสูงของเสานะครับความสูงของเสา มาเบิ่งที่มุกโตบ้านยื่นออกมาก่อนนะครับความสูงของเสาต้นนี้ก็สิมีความสูงอยู่3เมตรนะครับ3เมตรนะครับ จากพื้นถึง ข้อ2นะครับอยู่ที่3เมตรนะครับ ถัดมานะครับถัดมาเสาของตัวบ้านนะครับจะเป็นเสาหนา6ครับจะเป็นเสาหนา6ความสูงก็สิอยู่ที่4เมตรครับจากที่ผมยืนอยู่นี่ถึงข้อ2ข้างบนนะครับสิมีความสูงอยู่4เมตรนะครับ สิมีความสูงซ้ำกันเบิดทุกต้นนะครับของตัวบ้านแล้วก็เพิ่นสิต่อดังขึ้นนะครับ เพิ่นต่อดังขึ้นนะครับลดลันกันไปนะครับ ทั้งตัวบ้านนะครับทั้งหน้าบ้านนะครับทั้งเสาต้นแรกนะครับของตัวบ้านเพิ่นก็สิ ต่อดังขึ้นประมาณเมตรหนึ่งนะครับเมตรหนึ่งนะครับลดต้นที่2ก็สิอยู่ประมาณที่ ต่อดังขึ้นไป80เซนนะครับ ถัดมาต้น รองสุดท้ายนี่ก็สิอยู่ที่50เซนนะครับ ถัดมานะครับต้นสุดท้ายก็สิอยู่ที่ประมาณ40เซนนะครับ รวมเหล็กรวมข้อ2นำนะครับโครงสร้างนะครับส่วนโครงสร้างของโครงหลังคาของบ้านหลังนี้นะก็สิเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งเบิดนะครับเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งเบิดนะครับ บ่ว่าสิเป็นข้อ2นะครับหรือว่าข่าวตั้งข่าวนอนนะครับ ตัวดังก็สิเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งเบิดนะครับมาเบิ่งเหล็กข้อ2นะครับเหล็กข้อ2ที่เพิ่นใส่นะครับในบ้านหลังนี้ก็สิเป็นเหล็กกองนะครับเหล็กกอง นิ้วคูณ3นะครับเป็นเหล็กนิ้วคูณ3นะครับ เหล็กนิ้วคูณ3นะครับ ตัวขาวตั้งที่เพิ่นตั้งขึ้นไป
ใส่แปะอกไก่ครับเป็นเหล็กนิ้วคูณ2นะครับนิ้วคูณ2นะครับ แล้วก็ตัวจันทันนะครับตัวจันทันหรือว่าตัวสญัวนะครับก็สิเป็นเหล็ก ขนาดนิ้วคูณ3นะครับ ส่วนข่าวหรือว่าตัวแปรนะครับก็สิเป็นเหล็กนิ้วคูณ2นะครับหลังคานะครับหลังคาก็สิเป็นหลังคา สันไทยนะครับหรือว่าแผ่นหลังคาแผ่นมุงหลังคาเมทัลชีตนะครับขนาดนะครับก็สิอยู่ที่ 0.30 มิลนะครับ 3.03 มิลนะครับ 0.03 มิลนะครับ ข้างหลังนะครับข้างหลังนะครับบ้านหลังนี้ก็สิ บ่คือหมู่ปานใดเนาะครับเพราะว่าเพิ่นก็สิมีการแปะอกไก่นะครับทางด้านหลังนำนะครับ แปะอกไก่ทางด้านหลังนำก็คือ สิใส่ไม้ฟ้าสลาอยู่3แผ่นนะครับแปะไปนะครับตรงนี้นะครับปกติแล้วบ้าน หลายๆท่านก็สิบ่เป็นแนวนี้ครับเพิ่นก็สิเอามาชนหัวเสาเลยนะครับแต่ว่าบ้านหลังนี้เพิ่นก็ยกต่อเสาขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณ40 เซนนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ทางด้านข้างของตัวบ้านนะครับทางด้านทิศเหนือนะครับทางด้านทิศเหนือนะครับก็สิสังเกตว่า เพิ่นยื่นมุกออกมานะครับยื่นมุกออกมาตรงนี้ยื่นมุกออกมา4 เมตรนะครับแล้วก็ยื่นใช้ค่ามุกออกไปนั่นประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เพิ่นก็สิใส่ เอิ้นว่า ไม้เชิงชายนะครับเป็นไม้ฟ้าเชื้อราเนาะต่อจากหลังคาลงมาต่อจากขอบหลังคาเนาะครับ เท่าที่เห็นอยู่นี่ครับเท่าที่เห็นของการยกโครงมุงหลังคานี่ครับใส่งบประมาณไปนะครับใส่งบประมาณไปอยู่ที่ 150,000 บาทนะครับ 150,000 บาทนี่ก็แยกเป็นค่าสร้างนะครับ 25,000 ครับค่าสร้าง 25,000 เป็นหยังคือได้ถือแท้นะครับพี่น้องอาจจะสงสัยเพราะว่าเป็นคนกันเองนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับมาเฮ็ดให้กันนะครับสร้างเพิ่นก็เป็นสร้างกันเองสร้างพี่น้องมาเฮ็ดให้พี่น้องก็เลยได้ราคาที่ 25,000 นะครับ โอเคครับนี่แหละครับคือ บ้านที่ยกโครงมูลค่าในราคา 150,000 บาทก็สิได้ประมาณนี้ครับผมแทนทีวังให้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของบ้านนะครับก็ขอฝากนะครับเขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมนะครับแทนทีวังให้แล้วก็สาวอินดีวิธีบ้านหน้าเพื่อสิได้เป็น กำลังใจนะครับให้การถ่ายทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อสิเป็นประโยชน์เป็นแนวทางแด่เพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ